ศึกษานะครับปีที่สี่นะครับวันนี้นะครับก็จะมาครูก็จะมาสอนนะครับเกี่ยวกับ การหารูปแบบนะครับซึ่งก่อนที่จะสอนนะครับครูจะสอนวิธีการ เข้าไปศึกษาด้วยตนเองของนักเรียนนะครับซึ่งครูมีบทเรียนออนไลน์หรือเว็บไซต์ประจำวิชานะครับซึ่งสามารถเข้าไปศึกษาได้ตลอดเวลานะครับ วิธีการเข้านะครับให้กด นะครับที่เบราว์เซอร์นะครับด้านบนตรงนี้เขาเรียกว่าเบราว์เซอร์ครูใช้ Google Chrome นะครับตรงนี้ใส่ในช่องด้านบนนะครับอย่าไปกดในช่องค้นหานะครับถ้าเกิดเราใส่ในช่องค้นหาเนี่ยจะเข้าเว็บไซต์ของครูไม่ได้นะครับให้เรามากดที่ ยู อาร์ แอล ด้านบนนะครับซึ่งพิมพ์ว่า tg นะครับ .gg slash นะครับชะอวด cha นะครับ uat นะครับ cs นะครับสามหนึ่งหนึ่งศูนย์สองเมื่อเคาะเข้าไปนะครับมันก็จะพา เราเข้าไปยังเว็บไซต์ของครูนะครับซึ่งเว็บไซต์ของครูนะครับ มันก็จะมีด้วยกันทั้งหมดตั้งแต่บทเรียนนะครับแล้วก็ เกี่ยวกับ Student Service นะครับก็คือเกี่ยวกับการคะแนนผลการเรียนจากชื่อนะครับ ตอนนี้นะครับในระดับชั้นม สี่ บางห้องนะครับเรากำลังเรียนในหน่วยที่หนึ่งนะครับก็คือ แนวคิดเชิงคำนวณนะครับบางห้องก็กำลังเรียนบทที่สองแล้วนะคือการแก้ปัญหาและขั้นตอนวิธีนะครับสำหรับห้องที่ สี่ทับสี่นะครับเรียนถึงแนวคิดเชิงคำนวณนะครับเราคลิกเข้าไปเลย นะครับซึ่งแนวคิดเชิงคำนวณเนี่ยด้านในก็เข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมี เอกสารประจำรายวิชาก็คือมี สไลด์ PowerPoint นะครับให้เรา สามารถดาวน์โหลดไปนั่งอ่านได้นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมการเรียนการสอนจะมีคลิปต่างๆนะครับให้เราเข้าไปศึกษานะครับ ได้นะครับแล้วก็สัปดาห์ที่หนึ่ง สัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามนะครับเราสามารถจะดาวน์โหลดตรงนี้เข้าไปอ่านได้นะครับทีนี้นะครับ ก็ สำหรับนักเรียนชั้นม สี่ทับสี่เนี่ยกำลังเรียนถึง เราจบแนวความหมายของแนวคิดเชิงคำนวณแล้วก็นะครับเรียนเกี่ยวกับการแยกส่วนประกอบและการย่อยปัญหานะครับคือเอาปัญหาใหญ่มาย่อยให้เหลือเป็นปัญหาเล็กๆเพื่อที่จะได้แก้ปัญหาทีละปัญหาสามารถแก้ปัญหาได้ สำเร็จนะครับเมื่อเราทำปัญหาเล็กๆเสร็จแต่หลายปัญหานะครับปัญหาใหญ่ก็สามารถที่ซับซ้อนเนี่ยก็สามารถแก้ไขได้นะครับส่วนวันนี้เนี่ยเรามาดูว่าปัญหาที่ได้มาเนี่ยเราสามารถหารูปแบบและแนวคิดเชิงนามธรรมได้อย่างไรนะครับ นะครับ มาดูกันนะครับ จุดประสงค์ของการเรียนก็คือนักเรียนสามารถอธิบายรูปแบบและระบุองค์ประกอบของความสัมพันธ์ของ สิ่งของหรือปัญหาได้นะครับหรือแยกคุณลักษณะที่สำคัญนะครับออกจากรายละเอียดของโจทย์ ที่ที่ปัญหาที่ของปัญหาได้นะครับ อธิบายสถานการณ์หรือปัญหาด้วยแบบจำลองได้นะครับ เดี๋ยวในคลิปแรกนะครับครูจะสอนเกี่ยวกับการหารูปแบบก่อนนะครับ ซึ่งการหารูปแบบเนี่ยมาดูเกมแรกก็คือเกมการ์ดดอกไม้นะครับ สังเกตว่าพืชจะมีอยู่สองประเภทก็คือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่นะครับ รูปแบบแรกก็คือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยมันจะมีเส้นใบแบบเรียงแบบเรียงตัวแบบขนานนะครับ กลีบดอกก็จะเป็นแบบดอกกลีบดอกเนี่ยจะเป็นแบบ สาม เอ็กซ์ หมายความว่า มีสามแล้วก็อันต่อไปก็เป็นหก เก้านะครับ ส่วนพืชใบเลี้ยงคู่นะครับร่างใบก็จะเป็นแบบใบร่างแหนะครับ ใบร่างแหก็คือออกนอกตัวแบบแบบร่างแหนะครับ กลีบดอกก็จะเป็นแบบ สี่ถึง ห้า เอ็กซ์ ก็คืออย่างเช่น สี่ แปด สิบสอง หรือดอก สี่ ดอก เอ่อ ห้า ดอก สิบ ดอก สิบห้า ดอกนะครับนี่คือรูปแบบ ซึ่งเราต้องจำรูปแบบสองรูปแบบนี้เอาไว้นะครับ เดี๋ยวครูจะพาไปเล่นเกมนะครับ ซึ่ง ให้เราพิจารณาจากอันตะเกียที่ครูสอนการจะจะจำรูปแบบไว้แล้วสองแบบใช่ไหมครับ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่ อันแรกเรามาดูกันนะครับ อันนี้มีทั้งหมด อ่ามันมีทั้งหมดหกดอก สาม เอ็กซ์ ก็จะเป็นพืชใบเลี้ยงนะครับ ใบเลี้ยงใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับ ส่วนอันนี้เป็นแบบกลีบดอกเป็นแบบห้าดอกนะครับ ก็เป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะครับ ส่วน อ่าอย่างอันนี้มีทั้งหมดสามดอกแล้ว การเรียงตัวก็เป็นแบบร่างแห เพราะฉะนั้นพืชเป็นพืชใบเลี้ยง เดี่ยวนะครับ สังเกตว่าถ้าเราสามารถจดจำรูปแบบของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่ของหน้าของหน้านี้ได้นะครับ เราก็สามารถที่จะมาคาดเดาว่า พืช ดอกไม้แต่ละประเภทเนี่ยมันควรเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่ได้จากการดูการเรียงตัวของใบและ กลีบดอกนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือการหารูปแบบอย่างหนึ่ง ซึ่งสามารถเอาไป ใช้ในการหาหาหารูปแบบได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการหารูปแบบหรือ pattern recognition เนี่ยนะครับ มันก็คือการ เป็นทักษะหนึ่งที่หาความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งของนะครับ หรือลักษณะทั่วไปของสิ่งต่างๆ อาจใช้การแยกส่วนประกอบก่อนก็ได้นะครับ แล้วจึงมาหารูปแบบทีหลังนะครับ เพื่อเข้าใจความสัมพันธ์ของระหว่างองค์ประกอบของสิ่งเหล่านั้นได้ อย่างเช่น การทดแรงระบบรอกเนี่ยนะครับ มันใช้ลูกล้อสองล้อ ล้อเล็กกับล้อใหญ่นะครับ ก็ใช้สองอันเนี่ยในการเคลื่อนที่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองมานึกถึงว่า สิ่งของใดบ้างที่ในชีวิตประจำวันของเราที่ใช้การทดแรงแบบระบบลูกรอกนะครับ ก็ก็ คาดเดาได้ว่าเป็นจักรยานใช่ไหมครับ จักรยานเนี่ยใช้ ใช้ล้อสองล้อในการขับเคลื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า รอกเนี่ยทำงานโดยการทดแรงของระบบรอก เพราะฉะนั้นเราก็สามารถคาดเดาได้ว่ารูปแบบของการทำงานของจักรยานเนี่ยมันก็เหมือนกับลูกรอกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถหาความสัมพันธ์ของสิ่งของกับ หลักการทำงานของบางอย่างได้นะครับ เราก็สามารถจัดหารูปแบบที่มันเหมือนเหมือนกัน แล้วก็อนุมานได้ว่าสิ่งนั้นสิ่งของนั้น ก็จะทำงานเช่นเดียวกับ รูปแบบที่เหมือนเหมือนกันนะครับ ทีนี้มาถึงกิจกรรมที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ เหมือนหรือต่างกันนะครับ พิจารณาสิ่งของและระบุรูปแบบที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนทำในใบงานนะครับ ใบงาน ที่ครูจะให้ไปนะครับ ก็คือ มีทั้งหมดสิ่งของครูให้มาทั้งหมด เก้า เก้า สิ่งก็คือรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ เฮลิคอปเตอร์นะครับ เป็น เรือเรือเป็ด เรือปั่นเป็ดเป็ดน้ำนะครับ ใช้แรงคนในการปั่นนะครับ จักรยาน แล้วก็จักรยานเด็กเล่นนะครับ ตัวนี้เป็นโดรนนะครับ ตัวนี้เป็น balance balance board นะครับ ตัวนี้เป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ให้เรานะครับ พิจารณาสิ่งของนะครับว่า อย่างเช่นรูปแบบใดเหมือนกันบ้าง เหมือนกันเพราะอะไรนะครับ มีรูปแบบที่เหมือนกันเนี่ยเพราะอะไร อย่างเช่น เรือปั่นเป็ดน้ำอันเนี้ยกับจักรยานนะครับ แล้วก็จักรยานเด็กเล่นสามอย่างนี้มันเหมือนกันเพราะว่าใช้ใช้แรงมนุษย์ในการขับเคลื่อนนะครับ ใช้ แล้วก็ใช้ระบบรอกในการทดแรงนะครับ ซึ่งทำให้ทั้งสามรูปแบบ สิ่งของทั้งสามอย่างเนี้ยมันเลยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา เราลองสรุปมาให้ครูดูว่า อุปกรณ์สามแต่ละอันเนี่ยอะไรเหมือนกันบ้างนะครับ อาจจะมีสองอย่างเหมือนกันหรือสามอย่างเหมือนกันก็ได้นะครับ ไม่จำกัดนะครับ เดี๋ยวนักเรียน ทำใบงานนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น พระราชดำรัสของ รัชกาลที่เก้านะครับ ให้นักเรียนสรุปให้เหลือ ยี่สิบ คำ นะครับ ให้เหลือ ยี่สิบ คำก็คือ อย่างเช่นคำว่ารัชกาลที่เก้า อันเนี้ยมีห้าคำแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจาก ประมาณ ยี่สิบ บรรทัดเนี่ยให้เราสรุปเหลือให้เหลือแค่ ยี่สิบ คำนะครับ ห้ามเกิน ยี่สิบ คำนะครับ ใครเกิน ยี่สิบ คำครูจะก็จะตัดคะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้สรุปมาออกมาให้เหลือแค่ ไม่เกิน ยี่สิบ คำนะครับ ให้ตอบต่อท้ายมากับ ในสมุดนะครับ ต่อท้ายมาจากกิจกรรมอันนี้เลยนะครับ ซึ่งนะครับ เราสามารถที่จะ ไปนะครับ ตรงนี้นะครับ สัปดาห์ที่ อ่าเนี่ยนะครับ สัปดาห์ที่สามนะครับ เลื่อนลงมาดูเนี่ย มันจะมีตัวของ อ่าใบกิจกรรมอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นบัตรสารานุกรมไทยนะครับ กับใบกิจกรรมที่สามนะครับ บัตรสารานุกรมไทยนะครับ อันนี้ เราคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะมี สารานุกรมนะครับ ให้เราเข้าไปอ่านนะครับ แล้วสรุปให้เหลือ ยี่สิบ คำนะครับ ตอบลงในสมุดนะครับ ส่วนอันนี้เป็นใบกิจกรรมที่สามนะครับ ใบกิจกรรมที่สามเนี่ย ให้เราตอบลงในสมุดเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยนะครับให้มาแล้ว สิ่งที่เหมือนกันเหตุผลที่เหมือนกันสิ่งที่เหมือนกันสิ่งที่มีรูปแบบเหมือนกันแล้วก็บอกเหตุผลมานะครับสำหรับการหารูปแบบนะครับเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งครูทำอีกคลิปหนึ่งให้เราทำ ในเรื่องนี้ทำ ทำสองคลิปให้เราตอบคำถามใบกิจกรรมเนี้ย สามจุดหนึ่ง นะครับกับ สามจุดสอง เดี๋ยวครูทำอีกคลิปหนึ่งเพื่อเกิดทำคลิปเดียวกันมันจะยาวเกินไปนะครับสำหรับการหารูปแบบก็ใครมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามได้นะครับ ก็ส่งงานครูผ่านทาง ไลน์ หรือ Facebook นะครับ ภายในวันอาทิตย์ ก่อนเที่ยงคืนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ